สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบช่อง Modern Law Academy กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่มาตรา 288 ของประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 288 ผู้ใดฆ่าผู้อื่น ต้องระวางโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี การกระทำของมาตรานี้ก็คือการฆ่า และการฆ่านั้นสามารถทำได้หลายวิธี เช่น ใช้ปืนยิง ใช้ของเหลวไวไฟเทราดศีรษะแล้วจุดไฟเผา การใช้เหล็กแถม ขอโทษค่ะ การใช้เหล็กแหลมแทงอวัยวะสำคัญของร่างกาย การใช้ก้อนหินขว้างกระจกหน้ารถ การปล่อยให้งูกัดตาย วัตถุแห่งการกระทำของมาตรานี้คือผู้อื่น ซึ่งหมายถึงบุคคลอื่นๆที่ไม่ใช่บุคคลนั้นเอง ฉะนั้นการฆ่าตัวเองจึงไม่เป็นความผิดตามมาตรานี้ เว้นแต่จะเป็นการฆ่าตัวตายโดยมีเจตนาให้ผู้อื่นตายตามไปด้วย เช่นการจุดระเบิดพลีชีพตัวเอง เพื่อให้ผู้อื่นตายตามไปด้วย และผู้อื่นที่ถูกฆ่านั้นจะต้องยังมีสภาพบุคคลอยู่ หมายถึงยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ตายไปก่อนแล้ว เช่นนายกตายไปก่อนแล้ว ผู้กระทำเข้าใจว่ายังไม่ตาย จึงใช้ปืนยิงนายก ผู้กระทำไม่ผิดฐานฆ่าคนตายเพราะขาดองค์ประกอบคำว่าผู้อื่น และจะเอาผิดฐานทำลายศพตามมาตรา 366/3 ก็ไม่ได้ เนื่องจากผู้กระทำไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าเป็นศพตามมาตรา 59 วรรค 3 องค์ประกอบภายใน คือเจตนาตามมาตรา 59 ได้แก่เจตนาประสงค์ต่อผลและเจตนาเล็งเห็นผล เจตนาประสงค์ต่อผล เรียกว่าเจตนาโดยตรง หมายถึงมุ่งหมายจะให้เกิดผลนั้นโดยตรง เช่น ชักปืนเล็งไปที่หน้าอกผู้เสียหาย ถือว่ามีเจตนาฆ่าผู้เสียหายตามฎีกาที่ 870/2526 การใช้อาวุธปืนยิงอวัยวะสำคัญของร่างกาย ถือว่ากระทำโดยเจตนาฆ่าผู้เสียหายแล้ว ตามฎีกาที่ 5664/2534 เจตนาเล็งเห็นผล หมายถึงไม่ได้มุ่งหมายหรือประสงค์ที่จะให้เกิดผลนั้นโดยตรง แต่เล็งเห็นได้ว่าผลนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน เช่น จำเลยมุ่งหมายจะให้นายกตาย แต่นายกยืนติดอยู่กับนายข จำเลยใช้ปืนลูกซองกระสุนลูกปรายซึ่งมีวิถีกระสุนกระจายยิงไปที่นายก จำเลยย่อมเล็งเห็นผลว่ากระสุนปืนลูกซองต้องแผ่กระจายไปถูกนายขซึ่งยืนอยู่ติดกัน เช่นนี้ถือว่าจำเลยมีเจตนาเล็งเห็นผลต่อชีวิตของนายขและมีเจตนาประสงค์ต่อผลต่อนายก ยกตัวอย่างฎีกาที่ 985/2546 จำเลยใช้แขนล็อกคอผู้เสียหายแล้วลากไปที่คูน้ำข้างถนน กดตัวผู้เสียหายลงไปในน้ำจนมิดศีรษะหมดสติและปอดอักเสบ จำเลยย่อมเล็งเห็นผลว่าอาจทำให้ผู้เสียหายถึงแก่ความตายได้ ข้อสังเกตการกระทำโดยเล็งเห็นผลอาจเกิดจากการงดเว้นการที่จักต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนั้นด้วยตามมาตรา 59 วรรคท้าย เช่นงดเว้นไม่ช่วยเหลือหญิงคนรักซึ่งประสบอุบัติเหตุตกจากรถจักรยานยนต์ที่จำเลยขับ เล็งเห็นผลว่าหญิงอาจถึงแก่ความตายได้ การวินิจฉัยถึงเจตนาของมาตรานี้ เจตนาฆ่าหรือไม่เป็นเรื่องภายในไม่มีใครอาจทราบได้จึงต้องอาศัยพฤติการประกอบการกระทำและ กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา การเพียงพูดว่าถ้าไม่ให้มึงตาย ก็ไม่ใช่ว่า จะเจตนาฆ่า เพราะจะฆ่าต่อเมื่อมึงไม่ให้ตามฎีกาที่ 4679/2543 ลอลิงใช้ปืนจี้ขมับพร้อมกับพูดว่ากูจะฆ่ามึงทิ้งถ้ามึงไปอำเภอ แสดงว่า มึงต้องไปอำเภอก่อนกูถึงจะฆ่าทิ้ง คือเจตนาของลอลิง เป็นการข่มขู่เท่านั้นไม่ผิด ฐานพยายามฆ่า ตามฎีกาที่ 3916/2534 การพูดว่ามึงตายเสียเถอะก็ไม่ได้แปลว่าจะฆ่าเสมอไปแค่ขู่เพื่อไม่ให้ผู้เสียหายร้องขอความช่วยเหลือเท่านั้นตามฎีกาที่ 992/2541 แต่ถ้านอกจากคำว่ามึงตายเสียเถอะแล้วจำเลยยังเล็งปืนไปทางผู้เสียหายแล้วยิงหนึ่งนัดแต่กระสุนปืนไม่ลั่น เมื่อผู้เสียหายวิ่งหนี ได้ ยิงอีก4นัดกระสุนปืนลั่นแสดงว่ามีเจตนาฆ่าแล้วเมื่อไม่ตายจึงผิดฐานพยายามฆ่าตามฎีกาที่ 3380/2531 การตีด้วยด้ามจอบ โตกลม3เซนติเมตรอย่างแรง1ทีถูกท้ายทอยกะโหลกศีรษะแตกเป็นชิ้นๆถือว่าเจตนาฆ่าตามฎีกาที่ 1204/2520 การใช้เหล็กขูดชาร์ปแทงผู้เสียหายที่ใกล้ลิ้นปี่ ลึกถึงเยื่อหุ้มหัวใจถือว่ามีเจตนาฆ่าตามฎีกาที่ 23020/2526 การใช้ขวานฟันศีรษะผู้ตายที่บริเวณเหนือหูอย่างแรงจนกะโหลกศีรษะแตกมีเจตนาฆ่าตามฎีกาที่ 3030/2526 การใช้อาวุธปืนปกติจะถือว่ามีเจตนาฆ่าเช่นชักปืนเล็งไปที่หน้าอกผู้เสียหายและขึ้นนกจะยิงในระยะห่างประมาณ1เมตร แต่มีผู้เข้ามากดมือให้ต่ำลงปืนลั่นถูกผู้อื่นที่เท้าถือว่ามีเจตนาฆ่าผู้เสียหายแล้วตามฎีกาที่ 870/2526 การใช้ปืนยิงผู้เสียหายในระยะ3เมตรถูกบริเวณเอวของผู้เสียหายถือว่ามีเจตนาฆ่า เพราะหากมีการยิงขู่จำเลยมีโอกาสที่จะยิงไปในทิศทางอื่นได้ตามฎีกาที่ 5664/2534 แต่การ ที่มีโอกาสเลือกยิงแต่ยิงบริเวณที่ไม่ใช่ อวัยวะสำคัญของร่างกายเช่นยิงที่ขา ยิงที่เท้า จะถือว่า มีเจตนาเพียงทำร้ายเท่านั้น ต่อมาการใช้ของมีคมทำร้าย เช่น มีด เหล็กขูดชาร์ป การใช้ของมีคมทำร้ายจะเป็นเจตนาฆ่าหรือไม่ต้องอาศัยพฤติการแต่ละคดีไป จำเลยใช้ มีดโต้ยาวตลอดด้าม1ศอก ใบมีดกว้าง2นิ้ว ซึ่งโดยสภาพเป็นมีดขนาดใหญ่และ อาจใช้เป็นอาวุธ ฟันทำร้ายผู้อื่นถึงแก่ความตายได้ จำเลยใช้ฟันผู้เสียหายที่หน้าผากและใบหน้าหลายครั้ง ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญผิดฐานพยายามฆ่าตามฎีกาที่ 4965/2555 การใช้มีดยาวฟันที่ศีรษะถึงแก่ความตายมีเจตนาฆ่าตามฎีกาที่ 1212/2462 การใช้เหล็กตีหน้าและเหล็กขูดชาร์ปแทงช่องท้องซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญมีเจตนาฆ่าตามฎีกาที่ 1549/2531 การใช้กรรไกรแทงทะลุหน้าอก เยื่อทะลุหัวใจเป็นเจตนาฆ่าตามฎีกาที่ 410/2546 การใช้เหล็กปลายแหลมแทงหน้าท้องถึงตับมีเจตนาฆ่าตามฎีกาที่ 1836/2534 การใช้มีดขอฟันอย่างแรงที่หน้าผากอันเป็นส่วนสำคัญของร่างกายมีเจตนาฆ่าตามฎีกาที่ 3743/2543 การที่ไม่ตั้งใจแทงให้ถูกอวัยวะสำคัญและ บาดแผลมีเพียงเล็กน้อยเช่น ขอโทษค่ะ เช่น ใช้มีดปลายแหลมแทงถูกปลายแขนซ้ายลึก2นิ้วรักษา14วันหาย แม้อาวุธที่แทงอาจทำอันตรายถึงตายได้แต่ไม่ตั้งใจแทงอวัยวะสำคัญไม่มีเจตนาฆ่าเป็นเจตนาทำร้ายตามมาตรา295ตามฎีกาที่ 3128/2530 แทงขณะเมาสุราอาจถือว่าไม่มีเจตนาได้ เช่นใช้มีดพกปลายแหลมยาวทั้งด้ามทั้งตัวประมาณ1คืบแทงทะลุเข้าช่องปอดโดยเมาสุรา พบกันก็แทงเอา1ทีแล้วหนีไป เป็นการฆ่าโดยไม่เจตนาตามฎีกาที่ 1275/2500 การที่ไม่มีโอกาสเลือกแทง แทงเพราะว่าต่อสู้ทำร้ายกันและแทงทีเดียวแม้จะถูกอวัยวะสำคัญแต่ผู้เสียหายเพียงแต่ได้รับบาดเจ็บแสดงว่าแทงไม่แรงและไม่ผิดฐานพยายามฆ่า ตามฎีกาที่ 1439/2531 และฎีกาที่ 1011/2533 ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นเป็นความผิดที่ต้องการผลกล่าวคือจะต้องเกิดผลคือความตายของผู้กระทำจึงจะเป็นความผิดสำเร็จ และผลที่เกิดนั้นต้องมีความสัมพันธ์ระหว่าง การกระทำและผล เช่นจำเลยยิงผู้ตายบาดเจ็บสาหัสและตายหลังเกิดเหตุนาน9เดือนเนื่องจากติดเชื้ออย่างรุนแรงอันเกิดจากการรักษาบาดแผลไม่ดีซึ่งเป็นเหตุอันควรคาดหมายได้จำเลยต้องรับผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามฎีกาที่ 1478/2528 สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ